วิธีที่หนึ่ง การอ่านหนังสือโดยใช้เทคนิคโพโมโดโร
เราจะแบ่งเวลาการอ่านหนังสือตามเทคนิคโพโมโดโรเพื่อไม่ให้การอ่านนั้นรู้สึกเหนื่อยหรือน่าเบื่อเกินไป เป็นการอ่านแบบ ยี่สิบห้า พักอีก ห้า นาทีครับ แน่นอนครับเราต้องให้กำลังใจตัวเอง เชื่อว่าเราทำได้ ท่องเอาไว้ ฉันทำได้ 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 อย่างน้อยเราก็จะมีกำลังใจมากขึ้นครับ
วิธีที่สอง ดูคลิปวิดีโอศิลปินที่ชื่นชอบ
และใช่ค่ะ วิถีติ่งแบบเราเราต้องหาเรื่องหล่อๆเพื่อแก้เครียดค่ะ เช่น การฟังเพลงที่ศิลปินตัวเองร้อง หรือว่ารายการวาไรตี้ต่างๆค่ะ
วิธีที่สาม รับประทานอาหารที่ชื่นชอบ
ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเราคงแบ่งเวลาให้กับอาหารที่แสนอร่อยบ้าง เราควรกินให้อิ่ม อย่างที่เขาพูดกันว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ งั้นเราไปกินกันเลยค่ะ
วิธีที่สี่ หาของหวานที่ชื่นชอบทาน
กินข้าวไม่กินหวานมันคงเป็นไปไม่ได้
วิธีที่ห้า ออกกำลังกาย
และหนึ่งในวิธีแก้เครียดที่เราทำกันบ่อยๆนะคะ คือการออกกำลังกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือการเล่นฟุตบอลหรือต่างๆนานา หรือว่าการออกกำลังกายในจิมหรือว่าอะไรต่างๆ แต่วิธีที่เราเลือกคือ ตีแบดค่ะ วิธีแก้เครียดที่นำมาเสนอในข้างต้นเป็นวิธีแก้เครียดที่นำมาแชร์กันในกลุ่ม อาจใช้ไม่ได้ผลกับเพื่อนๆบางคน ถ้าหากมีวิธีแก้เครียดที่ใช้ได้ผล เพื่อนๆสามารถนำมาเสนอหรือแชร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอบคุณค่ะ